สวัสดีครับ ได้ยินเสียงนี้ก็คุ้นหู กันดีนะครับกับเพจบ้านกูมีดีนะครับแล้วก็ พระเครื่องของ หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามนะครับ วันนี้เนี่ย คลิปนี้นะครับผมพาพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับ มาดู ของลึกๆพระลึกๆในยุคต้นๆของหลวงพ่อกันบ้างนะครับพระแบบนี้นะครับ จะอยู่ในช่วงยุคปี สองพันห้าร้อย นะครับ พระยอดขุนพลนะครับพระยอดขุนพลพระโพนสมอพระอะไร พระซุ้มกระลอกกระแตพระอะไรแบบนั้นนะครับจะเป็นเป็นพระที่อยู่ในยุคแรกๆนะครับอยู่ในยุคต้นๆนะครับ ใน ก็เป็นไปตามยุคตามสมัยนะครับคนในยุคนั้นนะครับก็ชอบพระ กรุพระอะไรที่เป็นองค์ลักษณะ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับใหญ่ๆแบบนี้ถามว่าใหญ่มากไหมก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวนี้เราก็จะชอบพระองค์เล็กๆเป็นพระสมเด็จหรือว่าอะไรนะครับแบบนั้น แต่ว่าเนื้อหาพระองค์นี้นะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจเนื้อหามวลสารนะครับสิ่งต่างๆที่ถูกรวบรวม มวลสารที่ถูกมานำมารวบรวมแล้วก็นำมาถอดพิมพ์นะครับเป็นพระ แบบนี้นะครับ นี่เราจะให้ดูไม่รู้ว่าภาพชัดหรือเปล่านะครับเป็นพระพระยอดขุนพลพิมพ์สมาธิแบบนี้นะครับ มีในหนังสือ ของ หลวงพ่อกวยนะครับซึ่งเป็นหนังสือมงคลทิพย์นะครับที่สร้างพระ ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ ก็จะ เราก็จะนำหนังสือมงคลทิพย์เนี่ยมาเทียบเคียงกันอยู่บ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นั้นพิมพ์นี้ที่เล่นหากันโดยสากลนะครับ วันนี้เนี่ย ผมซื้อผมเช่านะครับองค์นี้เข้ามาเพิ่มนะครับผมมีอยู่หนึ่งองค์แล้วนะครับผมก็ จะพยายามเนี่ยแหละครับ เก็บหาพระแท้นะครับที่หลวงพ่อกวยสร้างหลวงพ่อกวยได้ปลุกเสกเอาไว้นะครับ มวลสารต่างๆนานาที่ถูกเก็บนะครับถูกนำมา รวบรวมนะครับถูกนำมาสร้าง นี่นะครับพระที่เก่าแบบนี้ เราสามารถย้อนไปถึง วิธีการทำมวลสารนะครับต่างๆนะครับดูคราบดูวันนะนะครับดู เอาสามารถนำมาเป็นครูได้นะครับนำมาศึกษาเรียนรู้นะครับจะได้ นึกย้อนไปถึง ในสมัยนู้นนะครับว่าการทำการสร้างนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ผมมีด้วยกันสององค์นะครับ องค์นี้เนี่ยหลังเรียบนะครับ หลังเรียบ แต่ว่าเนื้อหามวลสารเนี่ยสวยสุดยอดเลยนะครับ สวยสุดยอดเลย ก็คงจะเป็นสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบ สำหรับผมแล้ว มวลสารต่างๆนะครับ พระพิมพ์โบราณต่างๆที่หลวงปู่ ได้สร้างปลุกเสกเอาไว้นะครับ สำหรับผมสำหรับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับ ต่างก็ รู้กันดีนะครับว่า พุทธคุณเนี่ย เต็มเปี่ยมขนาดไหนนะครับ ด้วย เขาเรียกว่าด้วย เจตนานะครับ ด้วยเจตนาในการสร้างที่ดีเนี่ยนะครับ ก็ทำให้พระในพิมพ์ต่างๆนะครับ ทุกๆพิมพ์หลายๆพิมพ์นะครับ ด้วยเจตนาการสร้างที่ดีนะครับ ก็จะทำให้พระเนี่ยนะครับ มีพุทธคุณดีไปด้วยนะครับ หลวงปู่สร้างเนี่ยเพื่อ แจกให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับนำไปใช้นะครับนำ ไปพกติดตัวนะครับ เพื่อเป็นพุทธคุณป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆนานานะครับ แล้วก็ช่วยให้เสริมสร้างนะครับสิริมงคลกับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น พุทธคุณที่มาจากเจตนาที่ดีแบบนี้นะครับ มักจะเข้มขลังนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ ลูกศิษย์ลูกหา อย่างตัวผมเองนะครับ หรือว่าพี่ๆอีกหลายๆท่านที่ได้ใช้พุทธคุณ ใช้พระที่หลวงพ่อกวยสร้างปลุกเสกนะครับ ก็จะ เรียกว่าทราบกันดีทุกคนนะครับ ว่าพุทธคุณดีมากนะครับ แบบนี้ พระยอดขุนพลนะครับ ใครชอบนะครับ ก็ทักไลน์เข้ามานะครับ ถ้าอยากจะขอแบ่งปันเช่าหาบูชานะครับ ทักไลน์มาที่เพจบ้านกูมีดี FC นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สอง นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปอัปเดตต่อๆไปนะครับ